ในพบกับรายการ ก๊อบ เชเเนล ครับ วันนี้จะมาสอนลง save นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับ ก็คือเกมมวยปล้ำนั่นเองนะครับ เราก็จะมาสอนลง save นะครับ ก่อนอื่นให้คุณเข้าไปที่นี่ก่อนครับ เบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แป๊บนึงครับ เครื่องค้าง ก็ กดเข้ามาเลยครับ ครับ คุณกดดาวน์โหลดอันแรกครับ เนี่ยครับ จะดาวน์โหลดให้นะครับ อันแรกครับ อ๋อ แต่ผมโหลดแล้วผมไม่โหลดอีกนะครับ ก็ คุณต้องไม่มี อี เอส File Explorer มาก่อนนะครับ เพื่อทำการแตกไฟล์ คุณเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นะ เข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ คุณจะเห็นไฟล์นะครับนะไฟล์ตัว ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ไหนคุณเข้าไปเลือกตรงนี้ แตกไฟล์นะครับ ก็กดตกลงไปเลยครับ เสียงอาจจะเบาต้องขออภัยด้วยครับ นะครับ จากไฟล์เสร็จมันก็ได้ไฟล์มาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณ กดค้างไว้ ตัดหรือคัดลอกก็ได้นะครับ ผมเอาตัด แล้วคราวนี้ให้คุณเข้าไปที่ นะครับ พี เอส พี นะครับ แล้วก็ Save Data นะครับ ก็วางลงไปเลยนะครับ
กลับไปพักที่บ้าน อยู่ที่นี่เนี่ยนาราไม่สะดวกตรงไหน
ก็นำไปใช้ทั้งหมดนะครับ
มันจะดูไม่ดีนะครับ พวกคนเราจะไปพูดกัน
เข้าวี พีเอส พี พี นะครับ
ทำให้คุณน้องเสียหายเปล่าๆ
ก็ จะเข้าให้ดูนะครับ
ไม่ได้หรอกครับ ผมถือ ใช้คุณศรีกับคุณน้องมาเป็นที่ปากคนครอบครัว
เออ
ผมยอมไม่ได้
อืม เราเอากระตุกนะครับ นี่อ๋อ แหลกแหลกนะครับแหลกอยู่
สำหรับผมเนี่ยนาราเหมือนคนในครอบครัว ใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจ
นะครับ ขอเข้าใหม่ก่อน นี่ครับให้คุณเข้าไปเลย ลองเข้าใหม่ก่อนนะครับ
พี่น้อง ผมฝากคุณสิงห์ไปบอกคุณน้องเลยนะครับว่าผมขอโทษ
แป๊บนึงครับ รอก่อน
ผมขอกลับไปพักฟื้นที่บ้านคุณสิงห์ จะทำพระ
นี่ครับ มันก็ได้ทุกตัวนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
น้องนะเขาจะไม่ทำกัน